คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงโปรโทรทุกเครือข่ายของค่ายทรูกันดีกว่านะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับค่าโทรทุกเครือข่ายเอาไว้แล้วนะครับหน้าปกแบบนี้นะ อันนั้นมันก็จะเป็นโปรพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่เปิดซิมใหม่นะผู้ที่เปิดซิมใหม่ก็สามารถสมัครได้นะราคามันถูกมากเลย30 บาทโทรได้ไม่อั้นครั้งละ15 นาทีนะและระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกเดือนนะ ถ้าใครชอบแบบไม่อั้นไม่อั้นนะครับครั้งละ15 นาทีก็ลองย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆของผมนะแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรโทรทุกเครือข่ายแบบจำกัดนาทีเอาไว้นะครับก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะโปรโทรทุกเครือข่ายนะครับ แบบจำกัดนาทีนะปัจจุบันนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสมัครได้อยู่นะโปร2แบบนี้มันมีมาโอ้โห นานมากๆนะนานมากๆตั้งแต่ผมใช้ทรูใหม่ๆตั้งแต่ผมใช้ทรูใหม่ๆนะมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังสามารถสมัครได้อยู่และก็เป็นราคาที่ไม่แพงมากนะครับแบบที่1เนี่ยก็จะเป็นค่าโทร100 นาทีนะครับ50 บาทยังไม่รวมภาษีนะถ้ารวมภาษีก็ประมาณ 53-54 บาทประมาณนี้นะครับแบบที่2เนี่ยก็จะเป็น200 นาทีนะครับโทรทุกเครือข่าย200 นาทีราคา90 บาทนะ ยังไม่รวมภาษีนะครับถ้ารวมภาษีเนี่ยก็ประมาณ 96-97 บาทประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่มันมี2ตัวนี้ที่น่าสนใจผมก็เลยนำมาฝากกันในวันนี้นะครับเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกโทรทุกเครือข่าย100 นาที50 บาทนะครับใช้ได้นาน30 วัน ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะกดดอกจัน900ดอกจัน9710สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ก็จะเป็นการสมัครค่าโทรทุกเครือข่ายทุกค่ายเลยนะครับจำนวน100 นาที แบบที่2นะครับก็จะเป็นโทรทุกเครือข่าย200 นาที30 วันราคา90 บาท กดดอกจัน900ดอกจัน3110สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสมัครค่าโทร200 นาที30 วันทุกเครือข่าย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะติดค่าโทรเอาไว้นะติดค่าโทรเอาไว้เพราะบางทีเนี่ยเรามีเงินอยู่ในซิมใช่ไหมแล้วเกิดว่าอินเทอร์เน็ตมันหมดพอดีแล้วมันก็ไปหักเงินในซิมการ์ดของเรานะปุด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 หมดเลยเวลาจะใช้โทรออกทีเอ้า ไม่มีตังค์ไม่มีเงินในซิมโทรออกไม่ได้เวลาคับขันเวลาฉุกเฉินเนี่ยโอ้ นะหงุดหงิดได้เหมือนกันนะครับก็ติดเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะผมก็ติดเอาไว้เหมือนกันนะ50 บาทตัวนี้นะในบางครั้งนะครับอาจจะไม่ทุกครั้งเพราะตอนนี้ผมมีโปรโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายอยู่ และมันมีอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะสูงเพราะส่วนใหญ่แล้วคนไม่ค่อยสมัครกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครก็ลองดูกันแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทร ทุกเครือข่ายเนี่ย680 นาทีใช้งานได้30 วันนะครับยังไม่รวมภาษีนะ ราคา300 บาทนะครับยังไม่รวมภาษีนะ อ่ะอันนี้มันก็จะแพงหน่อยนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันสักเท่าไหร่เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าใครชอบ ชอบแบบเนี้ยเอาอยากเนี้ยจัดเลย300อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ลองเอาไว้ วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูนะว่ามันเหมาะสมกับตัวเราไหมถ้ามันเหมาะสมก็ทำการสมัครได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่โดนใจก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะอันนั้น ไม่จำกัดครั้งละ15 นาทีถูกมากนะแต่ว่ามันสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมเท่านั้นนะจ๊ะก็ลองกันดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับผม
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ